อัยการดังทนายดังทนายหิวแสงรายการทีวีช่องดังเดี๋ยวจะต้องติดคุกอะไรต่างโอ้โห ผมดูแล้วนะครับพฤติกรรมของ ทนายความของผู้เสียหายเนี่ย นะมันอาจจะเป็นการสร้างความหวาดกลัวให้กับ ทนายเดชาหรือเปล่าว่าโอ้โหเป็นทนายความผู้เสียหายนะ หรือสร้างความหวาดกลัวให้กับ บรรดาแม่ทีมหรือเปล่าเห็นบอกว่ามีแม่ทีมบางคนนี่แหละไปใส่ร้ายบอสพอแล้วก็บริษัทดีไอคอนเดี๋ยวต้องแจ้งความจับอีกเอ้า มันจะเป็นการข่มขู่พยานหรือเปล่ามันน่าคิดนะ ผมก็นั่งคิดอยู่เนี่ยก่อนจะเดินทางไปประเทศจีนควรทำหนังสือคัดค้านประกันตัวเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะว่ามีทนายความสองคนทนายความบอสพอกับทนายความน้องมินน้องมินนะครับ ทนายอัยการดังทนายดังโอ้ ผมนี่เริ่มหวาดกลัวแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมกลัวเลยเยี่ยวเยี่ยวแตกแล้วเนี่ยตรงนี้ตอนนี้ก็มือมือกำไข่อยู่นะเยี่ยวแตกกลัวมากเลยกลัว พวกบรรดาผู้ต้องหาคดีดีไอคอนเนี่ยจะมาแจ้งความจับผม กลัวมากเลยครับ กลัวเหลือเกิน กลัวก็จะเปิดคลิปโอ้ เดี๋ยวผมต้องรีบไปแจ้งตำรวจหน่อยว่าจะเป็นการข่มขู่พยานหรือเปล่า เพราะว่าจะจับกันหมดเลยนะครับทนายความผู้ต้องหาก็ทนายความผู้เสียหายก็คือพี่เดเนี่ยจะต้องโดนจับไหมโอ้โหเดี๋ยวผมไปดูที่เขาโพสต์นะขอดูก่อนนะ โอ้โห คิวต่อไปนี่ครับนี่ครับดูนะครับอ่านี่ครับอันนี้ทนายความของเขาเรียกอะไร อ่าบอสมินนะครับนะนะครับเขาโพสต์นะครับ โอ้โห คิวต่อไปอัยการคนดังผมก็ไม่รู้ว่าอัยการปรเมศหรือเปล่า เห็นก็บอกว่าน่าจะเป็นอัยการปรเมศพี่ปรเมศนี่ก็ต้องเตรียมติดคุกนี่พี่ปรเมศฟังฟังพี่เดอยู่หรือเปล่าเนี่ยเขาบอกเนี่ยอัยการคนดังก็มีคนเดียวพี่ปรเมศกูช่วยเอ่ยชื่อเลยเพราะว่าแกไปออกหลายช่อง โดยเฉพาะรายการเปิดปากกับภาคภูมินะครับแกไปออกแล้วก็ไปออกรายการถกไม่เถียงต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิวต่อไปนะ นะครับเขาบอกนะครับอัยการคนดังก็พี่ปรเมศ เขาบอกว่าคุกรออยู่นะพี่ปรเมศพร้อมติดคุกไหมครับ นะคนต่อไปทนายหิวแสงเขาน่าจะหมายถึงพี่เดย์ เพราะว่าพี่เดชอบไปที่สอบสวนกลางแล้วก็ไลฟ์สด ก็น่าจะหมายถึงพี่เดเป็นทนายความผู้เสียหาย ก็ต้องติดคุกอีกคนนะครับโอ้โห กลัวมากเลยครับ กลัวติดคุก กลัวมากเลยไม่รู้ว่ากูหรือมึงเลยคนขู่กับกูใครจะติดคุกกันกูเป็นทนายความผู้เสียหายอย่าขู่กูเลยถ้าไม่มีกู นะเออมึงจะมีงานทำกันหรือฝากทนายความของบอสมินนะถ้ากูไม่ไปแจ้งความจับเนี่ยไม่เปิดคดีเป็นคนแรกเนี่ยพร้อมกับน้องต้นอ้อเนี่ย ผมถามนะชูชาติจะมีงานทำกันหรือเปล่า นะ ต้องขอบคุณกูนะที่กูไปแจ้งความจับเนี่ย แจ้งความจับผู้ต้องหาคดีเดี๋ยวก็ทำให้พวกคุณมีงานทำแล้วมึงจะมาจับกูทำไม นะครับ เนี่ยบอกว่าคุกรอกูอยู่เนี่ย สื่อบางช่องก็เปิดปากกับภาคภูมิไทยรัฐถกไม่เถียงช่องเจ็ดผมดูแล้วเขาน่าจะนั่นน่ะส่วนกรรชัยเนี่ยเขาจะฟ้องด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้นะนี่ก็ชูชาติกันภัยนะชูชาติ เราก็รู้จักกันนะ คุณต้องนึกถึงบุญคุณผมบ้างนะถ้าผมไม่ไปแจ้งความจับเนี่ยคดีดิไอคอนเนี่ยแล้วคุณจะมีงานทำหรือเปล่า แหมแล้วคุณจะมาจับผมเนี่ย แล้วจับพี่ปรเมศอีก นะหรือเปล่าเนี่ยคนดังก็มีพี่ปรเมศคนเดียวที่ออกทีวีเนี่ยทนายหิวแสงก็มีคนเดียวแล้วนอกนั้นไม่มีใครหิวเรามีกูเนี่ยคนเดียวเราหิวมากเลยแสงเสริงจ้าจนตากผ้าไม่แห้งเลยเนี่ย นี่ขนาดบ้านกูเมื่อวานนี่ตากผ้ายังไม่แห้งเลย นะครับแสงเสริงแม่งหายหมดเลยเนี่ย สื่อบางช่องครับประกอบไปด้วยอะไร เปิดปากกับภาคภูมิไทยรัฐโหนกระแสกรรชัย เตรียมตัวติดคุกแล้วมึงกรรชัยภาคภูมิแล้วก็ถกไม่เถียงอีกเนี่ยโอ้โหหลายช่องเลยแม่งนะ โอ้โหมันบอกว่าเนี่ยนะอัยการทนายสื่อปั่นกระแส แกล้งให้ ลูกความต้องรับโทษทางอาญาโอ้โหก็ไปหมายถึงว่าผมเนี่ยไปกลั่นแกล้งลูกความเขาลูกความในชูชาติก็คือบอสมิน โอ้กลัวเลยครับผมกลัวติดคุกมากเลยครับ นะเออ นะกลัวมากเลยครับ มันเป็นการข่มขู่หรือเปล่า แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินทางไปประเทศจีนแล้วต้องทำหนังสือหนึ่งฉบับ นะครับนะมอบไปนะครับว่าผมเกิดอาการหวาดกลัวเพราะว่าผมเป็นทนายความผู้ผู้เสียหาย แล้วก็สื่อมวลชนอัยการต่างๆเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเขาก็เห็นอกเห็นใจผู้เสียหายจำนวนมากและนี่ นะเอ่อคุณชูชาติทนายความของบอสมินเนี่ยทำไมโพสต์แบบนี้นะครับต้องการอะไรครับ คุณช่วยชี้แจงหนะครับว่าคุณต้องการอะไร ต้องการสร้างความหวาดกลัวหรือเปล่า นี่ขนาด ลูกความคุณอยู่ในคุกนะยังมีฤทธิ์เดชกันขนาดนี้ ส่วนอีกคนก็ทนายความบอสพอก็รับออโดมาสี่ นะแจ้งความจับคนนี้อ่าอ่านางสาวกอไก่อ่าทนายดังอ่านะครับแล้วก็เอกสายไหมต้องรอดพยานเท็จอ่าแล้วใครอะแจ้งตำรวจไม่คืนโทรศัพท์มือถืออ่าแล้วก็อะไรแม่ขายต่างๆเอา คราวนี้พยานก็ไม่เหลือเลยดิ เอากันขนาดนี้ ต้องคัดค้านการประกันตัวไหมครับพี่น้องครับ แล้วพี่เดนี่ก็หวาดกลัวเลยเนี่ย นี่จะไปเมืองจีนไม่รู้จะมีหมายจับรออยู่สนามบินหรือเปล่าเนี่ย ฝากท่านผบตรนะครับ เออ นะครับฝากท่านผบตรที่เคารพรัก พี่เดในฐานะทนายความผู้ต้องหาเกิดอาการหวาดกลัวมาก แล้วก็สื่อมวลชนหลายช่องก็เกิดอาการหวาดกลัวเนี่ยหนุ่มกรรชัย ภาคภูมิทินเทินต่างๆ พี พี ที วี หลายช่องเนี่ยหวาดกลัวครับเขาบอกว่าปั่นกระแสแกล้งให้ผู้ต้องหาต้องรับโทษอาญายังไงผบตรก็ช่วยค้านหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำสื่อคัดค้านไป เนี่ยครับโอ้โหเนี่ยเขาบอกคุกรออยู่แล้วครับ นะเอออีกคนนึงอยู่ในคุกแต่เขาบอกพี่เดนะคุกรออยู่หิวแสงมีพี่เดคนเดียวครับ นะเพราะว่าคนอื่นเขาหิวเงินส่วนพี่เดหิวแสง นะครับเอ่อผมกลัวติดคุกมากครับท่านผบตรครับยังไงไงฝากเดี๋ยวผมจะให้เรียกทนายชูชาติไปสอบปากคำเลยนะครับว่าทำไมโพสต์แบบนี้นะครับเพราะว่าเขาน่าจะได้รับคำสั่งจากลูกความครับเพราะว่าทนายบอสพอเขาบอกว่าได้รับคำสั่งมาจากลูกความในคุก ขนาดอยู่ในคุกเขายังทำกันได้ขนาดนี้เลย โอ้โห กูละกลัวที่หายกลัวติดคุกมากเลย แล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดกูติดคุกนะครับชูชาติ หมากูเนี่ยไอเฮงไอไรโชคอีดีสี่ตัวนะมึงช่วยหาข้าว ซื้ออาหารหมาไปเลี้ยงมันด้วยนะ เพราะกูติดคุกไปเนี่ยนะนะครับ โอ้โห ทำไมแม่งคดีนี้มัน ดำเนินคดีกันขนาดนี้แล้ววะเนี่ย แล้วนี่กูก็สงสารนะครับก็ฝากเอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับถ้าเกิดพี่เดต้องติดคุก นะในคดีนี้ นะครับก็ฝากซื้ออาหารหมา เลี้ยงไอ้เฮงไอ้ไรไอ้โชคไอ้ดีสี่ตัวนะพันบางแก้วสองตัวพันไทยสอง ยังไงเลี้ยงมันจนกว่าจะตายนะเพราะแม่งก็สิบปีแล้ว นะก็พี่เดก็ฝากไว้ก่อนที่พี่เดจะติดคุก นะโอ้โหแบ่งขู่กันแล้วเกินนะอืม นะก็ต้องคัดค้านการประกันตัวกันนะ โอ้โหนี่แม่งจับหมดตรงเนี้ยอัยการคนดังไม่มีใครแล้วพี่ปรเมศเนี่ยโดนทนายหิวแสงกับพี่เดคนเดียวละสื่อบางช่องนี่มีอะไรนะอ่าจะเริ่มจากช่องสามกรรชัยโหนกระแสเนี่ยโดนแน่นะเปิดปากกับภาคภูมิช่องไทยรัฐทินอ่าช่องเจ็ด พี พี ที วี สถงเสถียรนี่แม่งใส่โดนหมดอ่ะ โอ้โหแล้วก็ทางอะไรอ่ะเนชั่งเนชั่นโดนไหมเนี่ย นะเอ่อยุคคนหนึ่งอะไรต่างเนี่ยโอ้โหโอ้ย เก่งชิบหายนะเนี่ยผู้ต้องหาก็ดีเนี่ย ไม่ธรรมดานะอ่า นะครับอ่าเดี๋ยวเอ่อเอ่อ เอฟ ซี บอกเดี๋ยวผมจะซื้อโอเลี้ยงไปเยี่ยมนะครับอ่านะครับโอ้นี่บางคนบอกอยู่เอ่ออยู่ยากจังทำไมทนายผู้เสียหายไอ้ทนายผู้ต้องหายิ่งใหญ่กันจัง นี่แหละครับ อาจเป็นเหตุผลหนึ่ง ที่ศาลไม่ให้ประกันตัวหรือเปล่ากูก็ไม่รู้นะ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผู้เสียหายคัดค้านการประกันตัวหรือเปล่ากูก็ไม่รู้นี่นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตำรวจต้องคัดค้านไหมเพราะพฤติกรรมมันเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือเปล่านี่ยังไม่รวมนะครับ เห็นก็บอกว่าวางแผนวางแผนจัดฉาก เดินหมาก นะเอาของปลอมไปซุกไว้คอนโดอะไรต่ออะไรต่างๆไม่รู้จริงหรือเท็จปั่นหัวตำรวจไอ้ปั่นหัวไอ้ ดี เอส ไอ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ วะเป็นการวางหมากเบี่ยงประเด็นวางแผนสับขาหลอกโอ้โห ผมว่าเล่ห์เหลี่ยมมันเยอะนะเนี่ย เนี่ยพวกบรรดาไอ้ผู้ต้องหาอะไรพวกนี้มันเล่ห์เหลี่ยมเยอะหรือเปล่าเนี่ยยังกับในหนังเนี่ยคราวนี้ตำรวจก็ต้องระวังแล้วเนี่ย นี่ขนาดนะผู้ต้องหาอยู่ในคุกเนี่ยอิทธิฤทธิ์ยังขนาดนี้ถ้าเกิดออกมาข้างนอกอ่ะโอ้โห พยงพยานจะกล้ามาเบิกความไหมนี่เขาบอกว่าเดี๋ยวแม่คงแม่ขายก็ต้องถูกแจ้งจับกันอีกละ โอ้โห นะฝากตำรวจนะครับ ยังไงไงมีพยานหลักฐานมีข้อหาอะไรที่ยังไม่แจ้งก็ช่วยแจ้งแจ้งให้ครบนะเพราะว่าดูแล้วมันก็ มันพฤติกรรมข่มขู่พยานหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาบอกแม่คงแม่ขายใครไปทำนู่นทำนี่นะครับเดี๋ยวจะแจ้งความจับอีกโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคัดค้านประกันตัวเดี๋ยวผมว่าจะทำหนังสือซะหน่อย เออ โอ้โหทำไมมัน ข่มขู่อะไรกันหนักเหลือเกินเนี่ยแล้วนี่บอกเดี๋ยวนะครับ ทนายเวนเจอร์เรียกเงินเจ็ดล้าน พูดคลุมเครือเดี๋ยวจะเปิดคลิปเปิดเลยครับเปิดเลยครับ นะอย่าไปพูดคลุมเครือครับ นะเพราะฉะนั้นถ้ามีคลิปเปิดนะครับ ผมอยากให้เปิดนะครับทนายเวนเจอร์เรียกเงินเจ็ดล้านเนี่ยตบทรัพย์นะครับและอ่าตบทรัพย์บอสพอคือใครเปิดเลยครับ เปิดเลยครับนะครับเปิดเลยครับเอามาเปิดเลยนะอย่างผมเนี่ยผมไม่ดำเนินคดีนะ ยิ่งถ้ามีเสียงผมเนี่ยผมจะรับสาภาพเลยวันนี้ไม่ไปประเทศจีนแล้วยอมเดินเข้าคุกเลยครับคอตกเลยนะครับผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีเสียงเปิดแล้วครับ อย่าไปข่มขู่อย่าไปบอกนี่นะ นะออเดอร์หนึ่งแจ้งความจับกอไก่ออเดอร์สองสายไหมต้องรอดออเดอร์สาม อ่าทนายดังออเดอร์สี่แม่ข่ายหรืออะไรก็ไม่รู้ว่าเปิดเลยครับ นะคลิปเสียงทนายดังเปิดเลยนะครับ แต่ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมไม่เคยคุยกับนายพอหรือใครแต่ใครไม่เคยเรียกเงินใครเลยแต่ถ้าเกิดไถวายเนี่ยเป็นไปได้แต่ก็ไม่ไถกับนายพอหรอก เพราะว่านายพรแกโดนยึดทรัพย์หมดแล้วจะไปไถได้ไงเนี่ยผมก็ไถก็ เอฟ ซี ผมเยอะแยะไปวันละขวดสองขวดก็พอแล้วแดกไม่แดกไม่ทันแล้ว แดกไม่ทันแล้วเนี่ย เอฟ ซี มาก็วันมาสามคนก็สามขวด คนไหนรวยหน่อยกำลังก็แดกกันจนแบบพูดง่ายเขาเรียกอะไรนะ จน อ่า alcoholism แล้ว นะเพราะนั้นอยากให้เปิดครับอย่าไปขู่นะครับเพราะดูมันภาพลักษณ์มันจะดูสวยงามไหมไม่รู้นะผมขู่ทุกวันจะจับคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆเนี่ยมันเดี๋ยวผมต้องไปคัดค้านการประกันตัวนะ นะเพราะดูแล้วมันจะแบบเออนะ มันเป็นลักษณะที่จะมันจะสร้างความหวาดกลัวไหมนะ จับทุกวันเลยจับกันหมดเลยตำรวจตำรวจเดี๋ยวจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดมือถือไม่คืนก็หนึ่งห้าเจ็ด นะโอ้โหเก่งกันเลยนะแต่ละคนนะ นะครับเดี๋ยวต้องรีบไปคัดค้าน นะครับนะเอาปล่อยไว้ไม่ได้ละดูแล้วหนักเหลือเกินเนี่ย เปิดเลยครับ นะอย่ามาสร้างความเสื่อมเสียให้กับ ทนายความผู้เสียหายโดยเฉพาะผมเนี่ย ผมบอกเลยผมไม่เคยตั้งกลุ่มไลน์ผู้เสียหายไม่เคย เ, เรียกเงินไม่เคยอะไรเลยมาปุ๊บวันรุ่งขึ้นพาส่งปคบหมด แล้วก็ติดตามคอยดูความคืบหน้าคดีดูแลผู้เสียหายถ้าจะมาข่มขู่ฟ้องร้องผมเนี่ยเท่ากับข่มขู่ผู้เสียหายข่มขู่พยาน จะจับคนนั้นจะจับคนนี้จะจะดำเนินคดีกับสื่อเอาเข้าคุกนะพูดเหมือนกับว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดเลยถูกตำรวจกลั่นแกล้งทุกวันนี้ต้องติดคุกถูกดำเนินคดีเพราะถูกกลั่นแกล้งจริงเหรอครับ จริงเหรอครับถ้าสมมุติว่าฝากไปยังทางผู้ต้องหาและที่ปรึกษาทั้งหลายว่าถ้าพวกคุณ นะไม่ได้หลอกลวงประชาชนทำไมมีผู้เสียหายเป็นพัน จะเป็นหมื่นแล้วเนี่ย นะครับไปแจ้งความดำเนินคดีนี่กี่คนแล้ววะเดี๋ยวขอดูนะ โอ้โหแม่งนะ สำนักเอ่อกี่คนแล้วเนี่ยกูก็ไม่ค่อยตามละแม่งเยอะเหลือเกินเดี๋ยวก่อนนะ อืม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ อืมนะครับอืมนะครับ นะอืมเดี๋ยวดูนะครับ นะถ้าคุณไม่ได้หลอกลวงเขาทำไมมีผู้เสียหายนะไปแจ้งคงแจ้งความเนี่ยเท่าไหร่นะเนี่ยแปดพันหรือยังอะนะครับความเสียหายต้องสองพันสามพัน อ่านะครับ นะคุณไม่สงสัยเลย นะถ้าเกิดทุกคนกลั่นแกล้งคุณหมดเนี่ยไอ้ผู้เสียหาย แปดพัน คนหรือไงที่ไปแจ้งความเนี่ย ก็แสดงว่าพวกนี้ก็ถูกดำเนินคดีแจ้งข้อหาแจ้งความเท็จ ใช่หรือไม่เท่ากับว่าผู้เสียหายแจ้งความเท็จหมดเลยนะคุณฟ้องกลับไหวเนี่ย มันเป็นไปได้นะความเสียหายต้องสองสามพันล้านเนี่ย ผมว่าคำพูดของบรรดาที่ปรึกษาและ ของผู้ต้องหาทั้งหลายที่ออกมาโพสต์อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าแม่งจะเข้าตัวทัวร์จะลงหรือเปล่า นะครับนะอืม นะผมก็เริ่มสงสัยแล้ว อ่า อืมนะครับ เออ นะครับน่ากลัวนะครับเราควรจะต้องไป พี่เดในฐานะทนายความผู้เสียหายเนี่ยโดนข่มขู่ขนาดเนี้ย คุกรออยู่นะครับ ฝากชูชาตินะครับ นะครับ ต้องขอบคุณผมนะถ้าผมไม่ไปแจ้งความลูกความคุณนะคุณก็ไม่มีงานทำนะคุณต้องขอบคุณผม นะผมก็ไม่รู้ว่าคุณได้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย นะนะครับแล้วก็สิ่งที่คุณทำเนี่ย ได้รับคำสั่งจากลูกความหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะทำหนังสือคัดค้านการประกันตัวเพิ่มเข้าไปแล้วก็จะเรียกชูชาติไปสอบ ว่าทำไมโพสต์แบบนั้น นะครับนะ แล้วก็อัยการดังก็ไม่มีใครแล้วพี่ปรเมศคนเดียวที่ออกอะ ทนายหิวแสงก็มีคนเดียวแล้วพี่เดเนี่ยแกเป็นคนแสงจ้าตลอดส่วนทนายคนอื่นก็อาจจะหิวเงินพี่เดเนี่ยหิวแสง นะครับจุกรู ควรพี่น้องประชาชนคิดว่าผมควรจะไปบอกผบ.ตร.ไหม แล้วให้เรียกชูชาติไปสอบ นะครับทนายความของบอสมินเนี่ยต้องเรียกไปสอบไหมว่าโพสต์อย่างนี้ต้องการอะไร จะจับผมเข้าคุกเหรอถ้าจับผมเข้าคุกแล้วใครจะเป็นทนายความให้ผู้ต้องให้ผู้เสียหายนะ นะ แล้วจับพี่เดเข้าคุกแล้วเนี่ย จับหนุ่มกรรชัยเข้าคุกจับภาคภูมิเข้าคุกจับทินช่องเจ็ดจับเสถียรช่องพีพีทีวีจับ หนึ่งยุคนเข้าคุกกันหมดแล้วเนี่ย แล้วใครจะนำเสนอข่าวล่ะผู้เสียหายเขาก็ไม่รู้แต่มีมีคดีเกี่ยวกับเรื่องการฉ้อโกงในประชาชนเนี่ย ว่าไงชูชาติ ฟังอยู่เปล่าผมรู้คุณฟังอยู่ก็ชอบรายการผมเนี่ย นะนะครับว่าไงชูชาติโพสต์แบบเนี้ยแสดงว่าคุณได้รับออเดอร์มาจากบอสมินหรือเปล่านะครับ นะคุณได้รับออเดอร์มาแล้วสินะครับนะ นะครับนะว่ายังไงล่ะ นะเดี๋ยวผมว่าอาจจะต้องทำหนังสือถึงผบตรผู้บัญชาการสอบสวนกลางอะไรต่างๆนะเพราะว่าพฤติกรรมดังกล่าวนี่มันดูมันจะ จะจะมันจะข่มขู่ทนายผู้เสียหายนะ นะชูชาติอย่าลืมนะผมเป็นทนายผู้เสียหายนะก็เท่ากับตัวแทนผู้เสียหายนะข่มขู่ผมเนี่ยเท่ากับข่มขู่ผู้เสียหายหรือเปล่าครับ นะเออ น่าจะขอบคุณนะถ้าผมไม่ไปแจ้งความจับดำเนินคดีลูกความคุณนะคุณก็ไม่ได้ค่าทนายหรอก เออนะครับเออ